ได้ยินเสียงเจื้อยแจ้ว คือยังเสียงพ่อกับลูกนี่ล่ะค่ะ อยู่ทางไหนน้อ ป๊าด มาแล้วนะคะ ปื๊ด
กะว่าพ่อเพิ่นก็ดักเอาดักเอาอยู่นี่เลย ยูทูบเบอร์ผู้ใดลังออกมาอยู่นี่ก็คือเจอ
อีหยังก็พ่อ
อาบน้ำไป
อาบมาแต่มื้อเช้าก็พอแล้ว อย่าอาบหลายเทื่อหลายมันสิเก่า
เดี๋ยว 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 ว่าพี่หลีติ นี่มาแค้นนี่แหม
เอาล่ะ ท่าใหม่ตัวนี้
เอาติ
โอ้ย กระเป๋าปราบหลานเนาะ พี่แองจี้ พ่อกานต์ชัยบอกว่าหนูไม่อาบน้ำอีกแล้ว
เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง
ครับ ผมขอกัน อาบน้ำ
เป็นเรื่องจริง
แม่เล็กเจ้าของบ่ตื่นมาทายเขาเนาะ
เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง
หลับไปนอนจะเคลียร์ไปก่อน
อันนั้นเห็นบ่พ่อระหว่าง
แหม
จ้า
หลับไปนอนจะเคลียร์ไปลูก
นอนอยู่จ้ะพ่อ นอนอยู่ละชั่วโมง
พอกานต์ชัยบ่นอน เขาก็บ่นอนด้วยกัน
ย่านลื่นเนาะ แม่หน่อยมาแล้ว
แจกแล้ว หาช่องแล้ว
แสดงว่าย่างสวนแต่ละท้องเลยดิ มื้อนี้เราต้องอยู่ห่างๆ เพราะว่าเราได้แต่ซองหนึ่ง เกิดย่างสวนอีกสิได้อีกซองหนึ่งเลยดิ <laughs> พี่น้องคะ อีหล่ามาแจกผ้าป่าพี่น้อง ผ้าป่ากองทุนสงเคราะห์เพิ่นมา งานวันที่ 12
เอายากอยู่นี่แม่ ลูกอะไรก็อยู่หันแม่
พี่หมอนอิงได้กี่ซองคะวันนี้
ได้เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ
เป็นอย่างน้อยบัดนี้เฮ็ดบุญหลายก็ได้หลาย
เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญนะ มาเที่ยวเฮ็ดบุญ เขาจะว่าคน
เสียไปซักพอนี่ล่ะ
นี่อ่านว่าอะไรนี่
แม่หน่อยสวัสดีจ้า
บีกิน
บิกิน
บิกิน
บิกิน บิกินเนาะ
บิกิน บิกิน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
นั่นเจอเป้าหมายอีกแล้ว มื้อนี้เอิ้นใส่หมู่มาเป็นหยังนะพี่น้องคะ ของทอดเนาะ ปาด มื้อนี้พบปะประชาชนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ถึงคราวของเขาแล้วค่ะ คุณพี่หมอน นั่นเข้าฮอด
ขออนุญาตจ้า กล้องกล้อง เข้าไปได้ปะจ้า
อีมี
ฮัลโหล ผาป่าจ้า ผาป่า
โอ้ย ไอ้ช่วงนี้งดของทอดบ่
ผาป่า ผาป่า
ผาป่าบ่ ทอดบ่ ทอดบ่
ทอด
โอ้
มันคือแจกบัวสวดแต่เนาะบัดนี้เนาะ
ดักเอา ดักเอาเลยเด้อ ผู้ใดมา ดักเอา ดักเอาเลย
นัมเบอร์วันดีดี บรรยากาศค่ะพี่น้อง แม่บีได้ยักซ่องค่ะมื้อนี้
ได้ซ้อมเดียว
เอา ก็บ่เอิ้นพ่อนนท์มันย่างสวนอีกจักบาทรวมเนี่ย มาอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะใครสนใจติดต่อผ้าป่าติดต่อแม่หน่อยได้นะคะ
เสียแม่คือจิกลิกแท้
แม่อยากได้บ่ล่ะสิซื้อมาฝาก
โอ้ยใส่แม่ใส่บ่ได้
มันมีหลายไซส์มันบ่ได้มีแต่ไซส์นี่ มันคือแบบว่านักกีฬาได้แม่แบบ
มันน่ารักอ่ะ
160
ใส่เป็นผู้สาวก็ใส่แบบนี้แหละ
ซุมื้อนี้ก็สาว
เสียใจ
ซุมื้อนี้ก็เป็นผู้สาว
มันใส่บ่ได้มัน โผล่ออก
โอ้ยผู้บ่าวกับเฮาก็บ่น้อยๆหนึ่งไปได้แม่
เพชรคือบ่ไป
AS ไป
ไอ้การใช้มีใส่เสียแบบนี้เลย
ASCG แล่น
เจ้าเบิ่งหุ่นจะได้เจบี
เนี่ย
แม่
เขาคือกวางปลาแต่คือสั่งแม่หมอด
วิ เป็นหยังเราคือว่าซั่นแม่ เฮาสิซื้อสาวเกาหลีใส่แว่น
เราว่าเขาสวยแมันบ่
สวย
แม่นสวยแล้วก็หายาก
ยังไปก่อนนะก่อน
ขอให้พอใส่ซองคือได้ผู้เบิ่งทรงแล้ว
ชวนพอเพลงผมพอมาค่ะ
ว่านาที ขอถามจากใจจริงค่ะ
จ้า
แอดมินทากันแดดไหมคะ
ค่ะ
แปมได้หลับได้นอนได้ทาโป้งทาแป้งทาครีมอะไรไหมเนี่ย
ปอมแปมยายถามบ่หลายดอก ละ
จ้า
อาบน้ำบ่
อุ๊ยปอมแปม
พ่อมาเป็นพยานให้แน่มาลาอาบน้ำอยู่
เดี๋ยว ผู้ใดเห็นหลาก็มีแต่คนถามว่าอาบน้ำบ่
อาบน้ำไปลูก
เอ้ยอันนี้นางเอกเนี่ยนางเอก
อาบน้ำไปลูกปะนะ
โอ้ยนางเอกสร้างแล้วนางว่า
นางเอกน้ำบ่อาบ
พี่หมอนอิงคะหนูอาบน้ำวันละครั้งก็พอค่ะ
อุ๊ย
เพียงจี้อาบน้ำวันละเท่าไหร่คะ
พี่ก็อาบน้ำวันละครั้งค่ะ
นั่นทำไมดูใหม่กว่าหนูหนูไม่ใช่แม่หน่อยอาบน้ำวันละเท่าไหร่คะ
เอา
น้ำวันละ3 เทื่อ
ป้าดเขามาบอกน้ำพนดอกเลย
ถ้าอาบหลายเตือโปรดถ้าอาบเทื่อเดียวหนึ่ง
เออ เขาดูส่งสกปรกไปเลย
ผู้ได้เปิดเพลงกู ผู้ได้เปิดเพลงไปกันเด้อ
ลุงอำนาจ
ไหนคอยว่าแล้ว
งดของทอด ลุงวันนี้ลุงกินปนตะลูก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ผู้ปอเด้
ผู้ก่อเด้
กูปล่อยอยู่ใส่บ่ได้ดิ แล้วสีมาหัวลอยเยาะเฮาบ่ได้ดิ อืม
แม่เป็นคริสเตียน
ได้เป็นคริสเตียนแล้ว
แม่นับถือว่าตังครับ นะคะ
เปล่าก็บอก
แม่เลี้ยวก็เคยเห็น
แม่ว่าเห็น <laughs> วันนี้เพลงอะไรคะ
บอกกล้าบอก
เร็วนะ
หัวใจเบารุ่นน้อยเดี๋ยวไม่เปลี่ยนนะ
เออ โอเค
อันนี้คือ แต่เพลงแต่ละเพลงนี่คือจากหัวใจผู้ปอใส่เล่นบ่ค่ะ
แมนทรงเพลงไหนเฮาเตยแสดงมามาก คุณครูชอบเป็นการพิเศษค่ะ
อันไหน
ไม่เน้นว่านาร้องร้องแล้วหรือเปล่า
ดังไม่ได้ออกมาจากใจนักร้องแต่ว่าคือออกมาจากใจผู้ปอ
แมนค่ะ ทุกเพลงต้องผ่านแม่ปอค่ะ แม่จะไปโอ้พ่อจะไปแล้วเหรอ โอ๊ยได้ปอบีนแล้วหนึ่ง
แม่อยู่ใส่อ่ะ บ่มีคนอยู่ล่ะเสียวซ้อมไปไว้ในเต็นท์
โอ้เจ้าหน้าที่ประชุมหมอลำเจ้าหน้าที่
พ่อเขาเป็นหมอลำบ่
จังหน่อยจังหน่อยไปก่อน
พ่อเขาเป็นหมอลำบ่นี่ พี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
เธอเป็นตลกสาว
อุ้ย อุ้ย
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้าคุ้มได้เลยครับพี่น้องครับ9 วัน 9 คืนราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
หวานหวานค่ะ
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เพชรรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างในพี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอน
หวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
190 บาท
119 บาท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์
วันที่4เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่26อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนเมาไหมน้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ